สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอูลำเพลิน OFFiCIAL FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้ว ทีมงานบ่หลับบ่นอนเริ่มแล้วจ้า เริ่มตั้งเวทีแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังวางระบบนะคะ รถคันใดสิอยู่จุดใด อยู่มุมใดตรงใดนะคะ ตั้งแล้วจ้า เวทีเริ่มแล้วจ้า ตอนนี้เวลาบ่าย 3 โมงนะคะ เอาให้ทันเด้อ เอาให้ทันเด้อ ทำไมได้ตั้งเวทีช้า เพราะว่าเราย้ายสถานที่นะคะ เทียบจอด เทียบจอดเพื่อจะเอาของลง เอาของลง เตรียมลงตรงใด วางใด สิลงตรงใดค่ะ รถครัวจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ รถครัว อันนั้นรถขน รถพ่อยงยุทธนะคะ ฝั่งนู้น รถขน รถลังนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณพี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับแฟนหมอลำนะคะ สถานที่ของเรานะคะ หลัง บขส. นะคะ อำเภอเซกานะคะ บรรยากาศ วันนี้ไม่ร้อนมากนะคะ แดดบ่หลายค่ะ แดดบ่มีค่ะ บ่ค่อยปานใดค่ะ พี่น้องต่างจังหวัด พี่น้องต่างอำเภอนะคะเด้อ มาให้แรงเชียร์แรงใจ ส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจมาให้ มาเต้ยสะเดิดไปนำกันค่ะ มาพบพ้อกันนะคะ อยู่ที่หลัง บขส. เด้อค่ะ หลังตลาด หลังตลาด หลังตลาด
เว้านำแหน่
อันใดก็อ้าย
เว้านำแหน่
<laughs> เว้าแล้ว เว้าอยู่ค่ะ บ่าย 3 โมง ใช้เวลาตั้ง 2 ชั่วโมงนะคะนี่ ตั้งเวที ได้แล้วกำลังหลั่งมาพุ้น วรรคหนึ่ง วรรคหนึ่ง วรรคสอง วรรคสาม กำลังตามมาค่ะ แดนเซอร์ไปพักอยู่ไสกะซั่น อ้าย แดนเซอร์เฮาไปพักอยู่ไส
อยู่หลังเวทีครับ ตรงนี้ครับ
บ่แม่นแดนเซอร์เฮาแหม ไปพักแรมแหม พักอยู่วัดใด บ่ วัดนี่บ่ เอ้า ก็อยู่ใกล้ๆ แล้วนะ ย่างข้ามมานี่ก็ได้ตัวนี้
บ่เจอเขามาฮอดไป
มาแล้ว เพิ่นมาพักแรมตั้งแต่เมื่อวานนี้ โอ้ย
โอ้ อยู่บ้านพู้น
อยู่บ้านใด
พู้น โอ้ เป็นรถไผรถมันเท่านั้นเนาะ แม่นบ่
แม่น รถหลังร้านก็พอรถหลังร้าน รถต่ออันนั้น อันนั้นเหล็กสั้นเวทีก็พอเหล็กสั้นเวที
เออ คือมาถาม
เอา เพิ่นต้องแยกไว้ตัว แยกไว้เวลา อันนี้เพิ่นก็เหล็กหลังร้านเสร็จแล้วเพิ่นก็ลงอันนี้เหล็กต่อ
จุดไปจุดมันแม่นบ่
โอเคป่ะนี่ เป็นตาแล้วใส่บ่าย 4 โมงบ่
ถ้าเบิ่งครับ
ถ้าเบิ่ง
ถ้าเบิ่งฮอดแท้ 5 โมงแลง
ยังหาคำตอบบ่ได้
อุ้ย
ที่แน่ๆ
สวัสดีช่องกำลังมาแรง ช่องสุดฮอตสุดฮิต ช่องกำลังมาแรงเลยตอนนะตอนนี้
ช่องโมมี่คำคูณลำเพลิน Official ฝาก FC ของแม่นางตองอูด้วยนะคะ
ตอนนี้แม่นางตองอูแต่สิฝากซ่องโมมี่แล้ว เพราะว่ามาแรงคนดูเยอะมาก
จริงเหรอ
20,000 30,000 up
แล้วอุ๊ยก็ต้องขอบคุณ FC ทุกๆคนด้วยที่เป็นกำลังใจแล้วก็เข้ามากดติดตามให้ช่องโมมี่นะคะ
เพราะว่าเรามีเวลาถ่าย
ถามว่ามีเวลาถ่ายไหมมันก็
มีเวลาถ่ายแล้วเวลาเดินรอบๆก็จะได้เห็นอะไรเยอะแยะมากมาย พี่น้องฝากไปติดตามช่องเพิ่น
แหมมันก็แล้วแต่สถานการณ์เนาะ
ช่องโมมี่
ใช่โมมี่คำคูณนะคะ ฝากด้วยนะ
ฝากด้วยนะคะ
มือขึ้น FC เดี๋ยวเบิ่งอะ อันนี้บอไลฟ์สดบอ
ไลฟ์สดไลฟ์สด
พากันแต่งตัวกัน
ขนาดอันนั้น โมมี่ก็ยังได้ข่าวไลฟ์สดมันบอ
จับจูด
ก็ดีนะดีนะดีดีดี อีกจักหน่อยโมมี่ไปแล้วคนขับรถก็จะได้ตามไป
เดี๋ยวจะได้แต่งหญิงแล้วแต่งหญิงแล้ว
ไปแต่งหญิง ไปแต่งหญิง หัวเราะเสียนนท์อยู่บ่ทันได้เศร้าอยู่เบิ่งในคลิปแล้วก็หัวเราะบ่ได้เศร้าอยู่ เสียนนท์กับเจบี แต่ละคนเปลี่ยนไปหลาย
แต่ละคน แม่แต่ละคนเปลี่ยนไป
ตอนนี้บอก FC หน่อย บรรยากาศตอนนี้ ตั้งแล้วเวทีเริ่มแล้ว
มา เวทีก็เริ่มตั้งแล้วค่ะ FC
ลงคลิปยัง
ลงแล้วลงแล้ว
ลงแล้ว
กำลังอัปโหลด
กำลัง ช่วงนี้กำลังโหลดใช่ไหม
เออบอกหลังจากพี่น้องมันจะไอ
หยุดไม่ได้ หยุดพูดไม่ได้ ถ้าหยุดปุ๊บไอปั๊บ
แม่มันสิไอ
อ่ะโอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ช่องกำลังมาแรง ขอบคุณช่องโมมี่คำคุณศรีสุขลำเพลิน Official
จ้า
ค่ะ เอ้า หันมาแป๊บเดียว ฟังนี่แล้ว ฟังนี่ขึ้นแล้ว ได้สั้นที่3แล้วพี่น้อง หันมาแป๊บเดียว หันมาสัมภาษณ์ดาราดัง ช่องกำลัง ติดชาร์ต กำลังมาแห้งแซงทางโค้ง บรรยากาศ สดๆร้อนๆนะตอนนี้นะคะ เวที ทีมงานจัดจุดจาดจวดจาดฟาดบึ้มแล้ว <coughs> เวทีเสร็จ ทีมงานประดับกับเข้าค่ะ ทีมงานประดับเข้าแล้วก็ไฟเข้า 2 ชั่วโมงครึ่งน่าจะเสร็จ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง อร่อยไหมป่ายิ้ม
อร่อยครับ
เออ ได้อีหยังกิน
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สำหรับคลิปนี้ พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนหมอลำ เอาไว้ส่ำนี้สาก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามช่องตองอูลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยนะคะ แม่นางตองอูขอลาไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ